ล้างตารอซงจุงกิคัมแบ็กซีรีส์โคจรเจอซุปตาสาวปักหมุดออนแอร์แล้ว นับถอยหลังอีกไม่กี่เดือนก็จะได้เห็นผลงานใหม่ของพระเอกซุปตาแดนกิมจิอีกครั้งสำหรับหนุ่มซงจุงกิที่ล่าสุดมีรายงานว่าจงกิกำลังจะมีผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ The Youngest Son of a Chaebol Family ซึ่งเป็นการโคจรมาพบกับนักแสดงแถวหน้าอย่างชินฮยอนบินและทิฟฟานี่ SNSD ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าจะออกอากาศให้ชมกันราวเดือนมิถุนายนนี้ทางช่อง JTBC สำหรับ The Youngest Son of Chaebol Family เป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีดราม่าเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ถูกครอบครัวเศรษฐีที่เขาจงรักภักดีด้วยมาเป็นเวลานานหักหลังและฆ่า จากนั้นเขาได้ใช้ชีวิตใหม่ในฐานะลูกชายคนเล็กของครอบครัวเศรษฐี เขาวางแผนที่จะแก้แค้นและเอาทุกอย่างมาเป็นของตนเอง รอติดตามผลงานของหนุ่มซงจุงกิได้เร็วๆนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ